คนดูคิดว่าไง สัปดาห์ละสามล้าน
เพื่อนพับจอบ่อยเนาะ
หลุยเสียงเริ่มมาแล้ว พับจออะไรวะหลุยเบาๆหน่อยได้ไหมเขาบอกเสียงหลุยดังแล้วเนี่ย เพื่อนผมมากดหนักยิ่งกว่าผมอีกผมจะบอกไว้ซะอย่างผมผมกดคู่ละหมื่นเองนะ ของไอ้คิงเป็นแสนสองแสนสามแสน เดี๋ยวผมขอบคุณนะครับที่สมัครสมาชิกมาเดี๋ยวผมจะเปิดอ่าประมาณสิบวันที่สิบห้าผมจะเปิดยาวแล้วผมจะคัดคนเลื้อนกับไม่เลื้อนแล้ว เพราะว่าแม่งมีแต่เลื้อน พี่คิงเขาหวังดีใช่ครับก่อนจะหวังดีกับผม คนที่หวังดีต้องเลิกให้ผมเห็นก่อน ถูกไหม อันนี้คนหวังดียังเล่นอยู่เลย และเล่นหนักกว่าผมเป็นแสนสองแสน และอันนี้ล่ะ อันนี้ยังหมื่นเดียว
อันนี้โพสหรือยังครับผมมือมา
พี่ผมกำลังไอ้นี่คอมมันหน่วงๆครับตอนนี้
ได้ครับ
คนดูก็รู้อ่ะเพื่อนผมมันแทงคู่เท่าไหร่แสนสองแสนสามแสนผมแทงคู่ละหมื่น บอกเป็นห่วงผม กูน่ะ
เอาเป็นพวกฮูได้ไหมพี่สูตรผมไม่ได้
กูน่ะต้องเป็นห่วงมึงไอ้สองสามแสนของมึงน่ะกูต้องเป็นห่วงมึง
ขอขอดูหน่อยก็ได้
แต่ไม่รู้ว่ามันเลิก
แล้วสูตรเรามันเป็นมันเป็นดำดำขาวหรือว่าดำแดงหรือ
จะมีแอบดึงเลย
เพื่อนกูเลิกแล้วเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วง
ดำเทาไหม
ดำเทาเหรอ
รู้ดูสูตรก่อนสามล้าน
ก็เป็นประมาณนี้ครับ
พี่ตารู้จักยูซี่แปดแปดผมแดกมาม่าทุกคืนเลย
มันดำจ๋า
นั่นแหละมันก็ตระกูลดำนั่นแหละ
New
World
แต่ถ้าวันหนึ่งเรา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 เจอกันในงานร้านหรือ airdrop นี่แยกกันไม่ออกเลย
ก็ให้เขาใส่แค่ hood ไง
ขึ้น tier อะไรอ่ะ
tier silver กับ
ใครหาเว็บแทงบอลปั่นบาร์ตามที่มาลี add ไลน์ at ตีนี่สามหกห้าแอม
ก้าก้าขอไปตี
ได้ครับแก๊งเทียเขาเปลี่ยนยัง
ยังครับยังยัง
เรียกเทียให้หน่อยดิ เพราะเทียมันน่าจะนานแล้วอะเรียกเทียมาหน้าบ้านหน่อย
อันนี้ก่อนก่อนมาขอสีดำนี่ไปขอสีอื่นมาก่อนวะครับหรือว่ามาถึงมาสีมาขอสีดำ
ตอนแรกผมมาเขียวสกอตครับลายสกอตเลย
อ๋อ
อ๋อแก๊งสกอตเก่าเหรอ
ใช่มาไม่ไม่ใช่แก๊งสกอตพี่เป็นสูตรผมสูตรลายสกอต
เขียวเขียวเขียวสกอต
เขียวสกอตใช่เขียวสกอต
นั่นแหละพี่ก็
มึงจะถามหาเพื่อน love มึงไงปล่อยใส่อะ
ไม่ใช่ ปล่อยตายอ่ะไอ้เหี้ยนะ
อ๋อโอเค คุย
นั่นแหละพี่ก็บอกนั่นแหละก็เดือนละสามล้าน
ครับพี่
อืมก็เหมือนแบบถ้าฟันวันละแสนก็เหมือนแบบว่า วันเดียวก็ได้คือได้จ่ายแล้วอีกยี่สิบเก้าวันก็ส่งแก๊งทำอะไรไป น้อยนะสามล้าน
แล้วถ้าสมมติผมมีมีล่วงหน้าสมมติจ่ายให้ก่อนได้ไหมพี่
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ แต่คนอื่นพี่น่าจะเป็นเหมือนตอนนั้นฮิโรชิเอาห้าล้านหกล้านเลยมั้งน่ะแต่ของพี่เอาแค่สามนะ สีน้ำเงินน่ะเขาเอาห้าหกเลย
ตอนแรกผมก็จะใช้สีกรมเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวตีเปลี่ยนสีใหม่
ของพี่ไม่ต้องตีครับของพี่ไม่ต้องตีเราก็รู้เราก็คุยกันได้
ผมก็ไม่กล้าใช้
แค่เรามีเงินก็นั่นแหละสามล้าน
เรียกว่าผลประโยชน์ผลประโยชน์ร่วมกันดีกว่า
เออร่วมกัน
ใช่
ได้ครับ
แก๊งเทียเนี่ยต้องต้องเรียกคุยหน่อยเราใช้นานแล้วด้วย
ฮัลโหลครับ ว่าละ
ซีโร่โอเคน้อง อ่า เทียครับอันนี้ใช้มากี่เดือนแล้วครับสีดำ
กำลังจะเข้าเดือนที่สองครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ผมขึ้นแก๊งกันประมาณวันที่สิบสี่พฤษภาครับ
สิบสี่พฤษภาเพราะว่าแก๊งเทียตอนนั้นคือ อ๋อนั้นไทเกอร์เนาะ ไทเกอร์สวอตโอเคเข้าใจละ โทษทีอันนี้ใช้มาจะเข้าสองเดือนเนาะ
ใช่ครับ
จะใช้ต่อไหมครับ ถามต่อเลย สีดำ อันนี้แบบไม่ได้ตีนะ จะถามเฉยๆว่าจะใช้ต่อไหม
เอ่อพี่สะดวกใจให้พวกผมใช้ต่อกันไหมครับ
ถามว่าใช้ได้ไหมครับใช้ได้แต่ว่าเดือนละสามล้าน ก็คือถ้าเราเก็บเงินแก๊งอ่ะแก๊งเราสมมุติว่าสามสิบห้าคนก็วันเดียวก็ได้แล้วครับ คนละแสน สัปดาห์ละสามล้าน
ได้ครับ
โอเคเพราะว่าถ้าแก๊งอื่นอย่างฮิโรชิอะไรอย่างเงี้ยเขายังเก็บห้าหกล้านเลย ถ้าใช้สีเขาอ่ะอันนี้สีดำพี่คิดสามล้านพอ
ไม่มึงต้องบอกเขาด้วยว่าแก๊งเนี่ยแก๊งมาใหม่ที่เขามาใหม่เขาก็จ่ายเขายอมจ่าย
อืม เขาก็จะเขาจะขึ้นสีดำเหมือนกัน เราโอเคไหม
โอเคครับโอเค
โอเคครับ อ่า
แล้ว จะจะให้เขาใช้ไหมครับสีดำ
พี่ไม่เก็บเดือนเก่าๆนะพี่จะขอเก็บเดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้
แม่แม่กัดกัดพี่อันนี้นั่นเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยคุยอันนี้กับพี่เขาอีกทีดีกว่า
แต่ถ้าปฏิเสธแล้วจะมาใช้สีดำคืนผมไม่รับแล้วนะ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอันนี้เราตัดสินใจได้ไหม
ตัดสินใจได้
ได้ครับได้
ที่ที่ที่
ครับ
ได้ได้
การดอะครับ
ได้ครับ
อ่า
อ๋อโอเคครับ
น่าจะผมผมจ่ายเลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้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 
ขอขอใช้ เอ ที เอ็ม นะครับ
ใช้เลยน้อง อ่ะฟอร์มโตเด้เฮียไม่งั้นเด็กไม่เคารพกูเด้มึงรู้ว่ากูเป็นมวยไหม
พี่ต่อกระเป๋าอะไรครับพี่
เดี๋ยวนะเรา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 คุยกันว่าเป็นเดือนหรือเป็นสัปดาห์นะเพื่อน
เดือนครับ
โอเค
สัปดาห์มันหนักไปสามเก้าครับก็โอเคครับหมดวันที่หกเด้อจ่ายทุกวันที่หกนะน้องเขาก็ใช้ร่วมกันนะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เหลอน้อง
เงินเงินแก๊งเรียกเดี๋ยวค่อยเอาให้นานด้วยเอามาเป็นเงินแก๊ง
มีเงินเท่าไหร่
เงินใครเงินกูเหรอเงินส่วนตัวกูมีอยู่สี่สิบกว่าเอ็ม
อันนี้คือแก๊งที่จะไม่ตีผมใช่ไหมพี่
ไม่ครับไม่
ไม่ครับเขาไม่ใช่ไม่เขาไม่ใช่แม่สี
ไม่มัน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 พูดอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเราไปทำอะไรแบบไม่พอใจถามว่ามันมันมีมันมีความ
มีมีเล่น story อ่ะ
ผมผมทอดสูตรฟาร์มไปแล้วพี่แต่แค่ว่า
ไม่แต่ถ้าเรื่องสีสูตรจะมาตีเรื่องสีสูตรไม่มีครับแต่ถ้าเรื่องอื่นถ้ามีปัญหากันอ่ะอันนั้นอ่ะไม่รู้ต้องเคลียร์กันเอาเอง
อันนั้นต้องเคลียร์กันเองครับถ้าเป็นเรื่องเรื่องแบบว่าเรื่องมีอะไรกันในใจอ่ะ
มันมีอยู่แล้วแหละถ้าเราไปทำอะไรไม่ไม่ไม่ดีนิดนึงเขาก็เขาก็เอาเลยไง
ใช่แต่ถ้ามาตีกันเรื่องสีอะไรอย่างเงี้ยกันนะมันไม่มีอยู่แล้วครับผมเป็นกลางให้ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมจะใช้ยังไงก็บอกนะแต่สุดท้าย
ได้พี่ได้
จะจ่ายเอาสมมติว่าจะจ่ายจะจ่ายจะจะจ่ายก่อนหรือจ่ายช้าจ่ายเร็วพี่ก็เคลียร์ทุกวันที่หกสมมติว่าเองมาจ่ายวันที่ยี่สิบวันที่หกเองก็ต้องจ่ายใหม่
เดือนหน้าก็ต้องจ่ายวันที่หก
ใช่
อ๋อได้ครับได้
โอเคครับได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
น้าน้ามาเอาเงิน
ฟอร์มฟอร์มรุ่นโตเนาะมามามาดูเกาะ
พี่รุ่นโตรุ่น
มาดูเกาะมาดูเกาะดีๆเผื่อแก๊งเทียมีเยอะกว่าเราอีก ห่วย
น้าเร่งเลยนะ
แปดสามห้า
แต่เทียเขามีทั้งแก๊งกันนะพี่ผมเห็นแล้ว
แม่งเปิดเปิดตู้พาแก๊งเทียก่อยก่อยเยอะกว่าอีก
มันก็ยังดีไงเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปก่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่เราแบบจะรักแต่สีดำสีดำไอ้เหี้ยเขาเขามาขอใช้มาสีดำสีดำจะไปตีเขาอย่างเงี้ยแม่งเสียของอีกเอาเอานี่นี่ป่ะมึงก็ใช้ไปเฮ้ยเอาเงินมา
รับทรัพย์ครับรับทรัพย์
สามเอ็มมึงว่าถูกไปใช่ไหมมันไม่ถูกหรอกใช้ห้าแก๊งสามห้าสิบห้าสิบห้าล้านต่อสัปดาห์แล้วมึงจะเอาขนาดไหนดีกว่าเขาไม่ใช้แค่นั้นเอง
เพื่อนเพื่อนไอ้บอลอาร์สันที่ไหนขับรถมา
เดี๋ยวไปนึงคุยกับน้องๆมันก่อนเพื่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเริ่มทำของแล้วนะพรุ่งนี้ผมเริ่มทำเกาะทำอะไรแล้ว
อ่าทำเกาะตุนเอาไว้ก็ได้นะเกาะล็อกพิกมีเงินก็ทำเกาะล็อกพิกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องของอ่ะ
เออนะรับเหล็กให้จอนหน่อยได้ไหมเงินสามล้านเมื่อกี้เอามาให้เขาอีกเก้าพันผมให้ทองไปแล้วผมเอาของส่วนตัวให้ไปแล้วครับ
ทองให้ไปแล้วเหลือแต่เหล็กใช่ไหม
ใช่เหล็กอีกเก้าพัน
โอเค
ไอไอไอแจ็คมาไอแจ็คมาไอแจ็คมาขี่รถวนดูนะไอแจ็คมานะไอแจ็คมานะพวกมึงเก็บตังค์นะ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.